สวัสดีครับเอกรินการช่างนะฮะวันนี้เอกรินพาเข้าครัวนะฮะ วันนี้เราจะมาทำกุ้งเจ็ดสีกันนะฮะตอนนี้เราก็ได้เอากุ้งมาแช่น้ำก่อนนะฮะ นี่ครับ กุ้งสดๆเลยนะครับผมนี่ครับกุ้ง ฟิตมาครับแข็งโป๊กเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าวันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันนะฮะ นี่นะครับเป็น กุ้งมังกรที่เราได้แช่น้ำไว้เมื่อสักครู่นี้นะฮะ นี่นะครับตัวหนึ่งก็ ดูนะแขนผมใหญ่ๆนี่นะฮะเท่าแขนเลยนะครับผมโอ้โหใหญ่มากครับ นี่ฮะเดี๋ยวยกให้ดูนะฮะ นี่ครับมันใหญ่มากเลยนะฮะ นี่นะครับกุ้งนะฮะโอ้โหกุ้งมังกรนะฮะดูนะครับโอ้โหเบอร์เริ่มเบอร์เทิมเลยนะฮะ ดูนะครับความใหญ่นะฮะ ก็โอเคนะครับผม ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ครับ นี่เนื้อนะครับที่เราได้นำออกมาแล้วนะครับผมโอ้โหนี่ครับมีมันติดด้วยนะครับโอ้โหใสเลยนะครับ เนื้อเยอะมากครับผมนี่ดูเนื้อครับกล้าม ออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม เราออกมาได้เลยนะฮะไม่ยากครับ นี่ครับครั้งแรกที่ทำก็ไม่ยากครับผม ก็ดูวิธีการที่เขาทำแล้วก็เราก็ลองทำตามดูฮะ อะไรก็แล้วแต่ครับของมันต้องลองกันนะฮะ นี่สิ่งที่สำคัญเลยคือเราต้องลองฮะแล้วก็หัดครับนี่ครับ โอ้ใหญ่มากเลยนะครับผมทีนี้ก็เหลืออีกตัวนึงเราก็ไม่รู้จะทำ2ตัวนะครับเหลืออีก2ตัวแต่คิดว่า ตัวเดียวก็น่าจะพอฮะ เพราะว่าคิดว่ามันเยอะฮะมันเยอะมากเลย อันนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นซาซิมินะครับ1จานนะฮะแล้วก็ที่เหลือก็จะต้มยำไปเลยนะฮะ โดยเฉพาะส่วนหัวนี่น่าจะต้มยำนะฮะ ครับนี่นะครับนี่หลังจากที่เราทำการผ่าหัวออกมาแล้วนะครับผมดูครับ1จานเต็มๆนะครับผมหัวเนี่ยผมว่าอยู่2คนเนี่ย เราจะไปย่างเนยหรือว่า จะต้มยำก็ได้นะฮะหัว2ชิ้นนี้ก็น่าจะอยู่เลยนะฮะ นี่ยังเหลืออีกไม่รู้ทำอะไร มันใหญ่มากนะครับผม แต่ส่วนชิ้นนี้เราจะทำแน่นอน ซาซิมินะครับผม กินดิบสไตล์ญี่ปุ่นตามเคยนะฮะของชอบนะฮะ อ่ะโอเคแล้วนะครับผมวันนี้ก็มีอยู่3เมนูนะครับผม ไม่ยากนะครับผมการ แกะปอก เอาเนื้อมานี่ไม่ยากนะฮะนี่หัวนี่เราก็บิด เอา ส่วนลำตัวนี้ออกไปก่อนเลยนะครับผมแล้ว นี่เราก็มาหั่นแบ่งครับอันนี้จะกินสดนะเป็นซาซิมินะครับผมสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะไปชุบแป้งบางๆฮะเป็นกุ้ง ผัดพริกเกลือนะฮะ ส่วน หัวส่วนที่เหลือ2ซี่นะฮะโอ้โหใหญ่มากเลยนะครับดูนะฮะ สังเกตดูมันปูมันนะครับผม มันกุ้งฮะไม่ใช่ปูนะฮะ มันเนี่ยนะครับเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ใหญ่มากเลยฮะดูขนาด เทียบกับฝ่ามือดูรู้เลยฮะว่าใหญ่ครับ2คนนี่ก็อิ่มแล้วครับผม ตอนแรกคิดว่าจะทำ2ตัวนี่ตัวเดียวก็โอ้โหนี่ครับขนาดนี้เยอะเลยนะครับผมเนี่ย นี่ครับตัวช่วยที่ดีนะฮะกรรไกรนะฮะ ง่ายมากเลยครับผมใช้กรรไกรนะฮะ โอเคเดี๋ยวเมนูเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา จะลงให้ดูอีกทีนะครับผม